ฝากก่อน 3 เดือน safe กว่าเยอะ เอ๊ะว่าแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วคะ อุ้ย สวัสดีค่ะชมพู่เองนะคะแหมที่จั่วหัวมาแบบนี้ไม่ใช่จะพูดเรื่องของการฝากเงินและจะกินดอกเบี้ยอะไรนะหมายถึงการฝากท้องค่ะเพราะย้อนไปตอนที่ชมพู่ท้องเนี่ยนะแหมหลายคนก็อยากจะรู้ตัวเลขเหลือเกินแหมจะไปแทงหวยหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่เดือนไหนอะไรยังไงชมพู่ก็บอกไม่เห็นจะยากเลยก็นับไปสิ9 เดือนอะไรอย่างนี้แต่เรื่องอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะมันต้องชัดเจนค่ะการคลอดลูกเป็นเรื่องใหญ่นะคะทุกคนซึ่งเราจะรู้วันคลอดที่แม่นยำชัดเจนได้คือเราต้องไปฝากครรภ์ให้เร็วที่สุดค่ะตามมาตรฐานสากลนะคะก็คือต้องเข้าไปฝากภายใน3 เดือนและทำไมต้อง3 เดือนหรือว่า12 สัปดาห์เพราะว่าภายในก่อน3 เดือนเนี่ยนะคะคุณหมอจะตรวจดูอัลตราซาวด์คำนวณอายุครรภ์จะได้กำหนดวันคลอดให้เราอย่างแม่นยำที่สุดไงล่ะคะเป็นการย้ำด้วยนะคะว่าเราไม่ควรจะคลอดก่อน37 สัปดาห์ค่ะและถ้าเราไม่ไปฝากครรภ์ตามกำหนดเราก็จะไม่สามารถกำหนดวันคลอดที่แน่นอนได้และอาจจะพลาดการตรวจหาความผิดปกติของทารกในครรภ์และหากพบความผิดปกติที่รุนแรงจะได้ส่งไปพบสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ทันทีและอีกอย่างหนึ่งค่ะจะได้วางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาได้อีกด้วยค่ะ คุณปุ้ยบอกว่าท้องสองแล้วรีบไปฝากครรภ์เลยไม่รู้ว่าจะรอทำไมถูกต้องแล้วค่ะถ้ารู้ตัวว่าท้องนะคะรีบไปฝากให้เร็วที่สุดเลยค่ะไม่ต้องรอถึง12 สัปดาห์นะเลขเด็ดวันนี้12 สัปดาห์จำให้ขึ้นใจจะได้เลี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะมาร่วมกัน save แม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันเถอะค่ะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว